สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเครื่องสีข้าวปิ่นสยามรุ่นใหม่รุ่น N97 ครับ รุ่นนี้มีฟังก์ชันคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว และคัดทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อนลงสีข้าวด้วยครับ ชั้นแรกจะคัดแยกสิ่งเจือปนขนาดใหญ่ให้ไหลลงตามท่อลำเลียง ชั้น 2 จะคัดแยกฝุ่นมอดดิน ดอกหญ้าเม็ดดำๆออกจากข้าวเปลือก ข้าวเปลือกที่ผ่านการคัดทำความสะอาดแล้ว จะไหลลงมาทางนี้ครับ รุ่นนี้ยังเพิ่มระบบโบเวอร์ลมเป่า เป่าข้าวลีบออกจากข้าวเปลือกให้ด้วยครับ มาดูระบบการสีข้าว รุ่นนี้จะเป็นห้องเครื่องสแตนเลส สามารถปรับระดับการขัดได้ถึง 20 ระดับ มาพร้อมตะแกรงสแตนเลสคัดข้าวทั้ง 3 ชั้น สีข้าวเพียงรอบเดียวได้ข้าวสวยเต็มเมล็ดพร้อมจำหน่าย คัดข้าวที่ 1 ข้าวที่ 2 ข้าวที่ 3 และข้าวปลายจบในขั้นตอนเดียว รุ่นนี้มีหัวบดสแตนเลส สามารถบดสมุนไพร บดรำ บดพริก บดข้าวโพด ทำอาหารสัตว์ได้ครับ มีโปรส่งฟรีชำระปลายทาง อะไหล่มีครบทุกชิ้นและทีมช่างให้บริการครับ